ยังอยู่ครับต่อได้
เพราะว่าคุณก็ดูยึดสนามบินยังแค่ปรับ 20,000 แล้วก็ไม่เกะกะคนด้วย คือวินิจฉัยนี่ไม่ได้แปลว่าศาลนี่ผิดนะ แต่หมายความว่าในประเทศนี้เนี่ย ดุลพินิจในการวินิจฉัยกฎหมายเนี่ย เรียนมามหาลัยเดียวกันมันควรจะตัดสิน ไม่เกินเลยไปกว่านั้น เพราะว่าถ้าคนที่มีดุลพินิจวินิจฉัยผิดพลาดบ่อยๆก็ไม่ควรเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการหรือทนายความ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมยกตัวอย่างว่า สมมติผิดอ่ะ คุณยึดสนามบินศาลอาญายังปรับแค่ 20,000 เนี่ย ทำไม ไปสกายวอล์กศาลก็บอกชุมนุมสั้นๆเนี่ย สมมติว่าจะขัดขวางจริงก็ อาจจะนิดหน่อยในช่วง 45 นาทีมันทำไมจำคุกตั้ง 4 เดือน ผมว่ามันไม่ได้ผิดปกติ แต่มันเป็นคำวินิจฉัยที่ผมรับไม่ได้
ส่วนคุณพิธา
คุณพิธาเห็นยังไงครับเรื่อง
เห็นตรงกันครับก็เห็นตรงกันในลักษณะที่ว่าก็คงสู้ในเรื่องของบรรทัดฐานในการตัดสินแล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริง ที่ยังไม่กล้าคอมเมนต์มากก็คงจะต้องไปศึกษาย้อนหลังในอดีตว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดชุมนุมในแต่ละพื้นที่ต่างๆหรือว่าการจัดชุมนุมในพื้นที่เดียวกันนะครับแล้วก็ทำแต่ละอันเนี่ยต่างกันยังไงแต่ยังไงผมว่าเดี๋ยวรอคำเพราะว่า พิจารณานานมากนะครับก็คงต้องดูรายละเอียดของ คำพิพากษาอีกทีหนึ่งแล้วก็คงมาดูว่าจะอุทธรณ์กันในลักษณะแบบไหนต่อไปแต่ว่าก็คิดว่าตอนนี้คงใช้สมาธิในการทำงานนะครับอาทิตย์หน้าก็ยัง
ก็มันอาจจะเป็นผมคิดในแง่ดีนะในโลกที่สวยงามก็คือว่ายื่นไว้ก่อนล่วงหน้าเขาบอกยื่นไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้รับสำเนา
ถามคุณพิธานิดนึงครับในเมื่อเราเห็นว่าการใช้ดุลพินิจของตุลาการเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้ความยุติธรรมมันได้ไม่เท่าสัดส่วนอะไรเงี้ยในฐานะเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเราจะแก้ไขปรับปรุงกฎหมายลักษณะแบบนี้อย่างไร
ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่อยู่อย่างกรรมาธิการของอาจารย์ปิยบุตรก็เคยคิดถึงเรื่องการ ควบคุมการชุมนุมใช่ไหมครับให้ยังไงให้สามารถอำนวยความสะดวกกับประชาชนเป็นประโยชน์กับประชาธิปไตยและถ้าเกิดมีการละเมิดสิทธิเสรีภาพก็ให้มันพอดีพอดีเนี่ยก็ใช้กรรมาธิการน่าจะดูลักษณะตรงนี้ได้ครับผมคิดว่าก็สามารถทำคู่ขนานกันไปแล้วก็กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับ ระบบความยุติธรรมทั้งหลายก็น่าจะศึกษาว่าในสากลโลกหรือในภาคีต่างประเทศที่เราเคยไปลงภาคีไว้เนี่ยวิธีการบริหารจัดการอย่างนี้ให้มัน ได้ดุลยภาพของสังคมในหลายๆมิติทำยังไงก็เดี๋ยวจะลองดู
แนวทางในอนาคตเราจะมีการปรับไหมในเรื่องของการปราศัยหรือหากมันจะมีม็อบในอนาคต เราจะกำชับลูกพรรคยังไงมั้งฮะแนวทางในการ ปฏิบัติ
คือการชุมนุมโดยสันติเป็นสิทธิ์ของประชาชนในระบบประชาธิปไตยทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่า แน่นอนในตัวของผมตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่กับทุกคนเนี่ยก็ คำนึงถึง สวัสดิการของพี่น้องประชาชนนะครับใช้เวลาสั้นมากนะครับ 40-50 นาทีเท่านั้นสั้นกว่ากระบวนการวันนี้อีกนะครับแล้วก็ มั่นใจว่าพยายามดูแลความปลอดภัยให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็แยกย้ายการเก็บขยะไม่ให้เกิด ผลกระทบกับสังคม เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางฝั่งเราเนี่ยก็ต้องยืนยันว่า ระมัดระวังอยู่แล้วในการชุมนุมเมื่อธันวาปี 62 ครับ
ถามอาจารย์ปิยบุตรบ้างครับ ความเห็นอาจารย์ต่อมาตรฐานในการพิจารณา
อาจารย์ตรงกลางนิดนึง
ฟังคำพิพากษาวันนี้นะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยน่าจะชั่วโมงกว่าๆนะครับค่อนข้างยาวแต่เท่าที่ฟังมานะครับมีหลายประเด็นนะครับที่ นะครับ พวกเราเองในฐานะเป็นจำเลยนะครับก็คงจะปรึกษาหารือกันแล้วก็เตรียมที่จะอุทธรณ์ต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีหลายเรื่องที่ โดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม เพียงแต่เอามาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าสองกรณีเนี้ยแม้มันจะเป็นกฎหมายคนละฉบับเป็นคนละเหตุการณ์คนละ
มีราคาครับ
เดี๋ยววันก่อนไปงานแต่งงานใครอ่ะ ของเนชั่นใช่ใช่แล้วนี่เขาไม่ได้มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อคืนเจอที่
เพราะว่าคน
ของ
ไปได้ที่ไลน์
อะไร
ยังไงก็ฝากด้วย
ระวังนะครับระวังนะครับ
นายกพิธา
สวัสดีครับ
นายกพิธาเป็นกำลังใจนะคะ นี่ปั่นมาจากไทรน้อยค่ะ
พี่มาจากไทรน้อย